อีไล่ไม่ได้แล้วเหื่อเมื่อเพื่อนเมื่อสานโอ้ยเป็นติดเซิร์ฟเช้เลเดิเมื่อยแต่ละเมื่อเลาะห้าตะแบยีไลเยพื่อๆหลกหลกหลกลกจ้าติดเซิร์ฟแน่งอะแบยีไลยโอ้ยจมียังเว้ยโอ้ยอกแบยีไล่แต่สอ้ เห็นบ่ดเลยเห็นมากทั้งนี้บ่อนเห็นอยู่เนาะคู่แบบอยู่นี่กับลายอยู่ติดเชือกนะแบบเฮานี่มันจักมันมันก็ซีไล่ก็ไล่ไล่โตอยู่วันมึงก็ซิบอหูบ่แบะอีไล่กูมูหูมัดบ้านมัดเมืองมีแต่มึงนี่บ่บกติแแบอีไล่กูแแบอีไล่มืองกูกับงูอยู่แต่ว่ามันเหนมากไล่โตก็เห็นมันก็จินอยู่แท่นี้และจินในไซส์คือบมเห็นบอกกูนะกูโลหะหมดกูรู้ขึ้นว่ามึงปล่อยโอ้มันเป็นอะไรมันติดเชือกแหงบ่ มันแตะเล็เชิงแต่ไรน,นี่มันโบเคยอ,อยู่ผู้ใด้น้ำแต่ละมือโบได้กินแต่ย,ยางอีสังน้ำแต่เบะอ,อีไล่แต่ละเบอ,อร,ร์ขอโทษว่าสื่อคำบอกรรมเพราะฉะนั่นเป็นคนนี่กัยยกบกุ้งบ้าบ้าลูกจืดมืดอะไรเมื่อกลับอะไรโอ้วา่าเป็นคนนี่ก็ดีเห็<พ><พ>นโอ้ยผู้บ่าเพิ่นนี่ไล่เตะผู้บ่าวพิพ่นเลาะคุณแต่ผู้ลงนแบบกุญางลงมากโอ้เห็น ว่ิอไปอติดเอบพญายมลียุหันก็ไปเจ้างยุซองบ่อยุหันก็บเอเห,ห็นมันโผล่เลยกู้อะไคูสิคายออกมันบวายเลยวดิบ <โอ S 1> ววบวายเลยได้นิดแค่ประดันบมติดเสริมทุกมือนี่เงินคำเงกเป็นจากสีซำว่าจะขายออกมันเลยได้เบะอีละนี่กูข้ขีฆาแล้วมันหลายปีแล้วบอกชุดนั้นก็ไปติดหญ้าใบอากาศน้ำพญายมรีหญ้าปุกเส็โอ้ยอ่ามึงเบมึงเลยจะให้เนาะเบอีลมึงจะให้หรือเบะมึงเบือน่แ่ มันก็มีลูกมีเต๋าอยู่บ่มันก็มีฮะแล้วมีฮะมันเห็ดนีจักผอมันตัวไรมันหลายตัวใครซีบังเถื่อกกระเจ็ดซีบังเถื่อกกระชิบชองซีตัวเดียวฮะมันอึกระถึกเลยมึงดีแล้วบมึงก็เห็นบ่มันมาทางนี้กูเห็นอยู่บางเวทนี่วงกว้างเพลเพลนี่เห็นมันมากินมีแต่เพิ่นผู้เดียวหรือผู้สาวกันไม่แต่ผู้เบา กูก็เ,เห็นอยอะบางทนแต่ว่าบางสามโมงนี่เด็กน่อยมาบอกกูว่าเบยอีไล่มึงเหนินโหไปกินาคอดิเจน,นกับหน้าอาอมอยู่ข้างกับแพ้ไม่ใช่ซีใช่าหมวาจากสันอยู่ไซน์ไนอยู่ไสนเบอีไล่มึงพัฒนาไปขนาดได้เดียวอยู่ไสอยู่ไส้ากับแพ้แน<อ>่ม่ใช่ีไ,ได้ได้กินคอเจไฟไฟ,ไฟไ